เมนูที่ 1 ซุปใสที่อร่อยจนต้องยกซด แค่เปิดฝาหม้อกลิ่นหอมก็ลอยขึ้นมาจนรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ซุปธรรมดา เริ่มจากฉีดน้ำมันเล็กน้อยลงกระทะ นำไข่ไก่สองฟองลงไปทอดพอให้ผิวด้านนอกกรอบ แล้วหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ตามด้วยเห็ดแชมปิญองและเห็ดชิเมจิ ผัดด้วยไฟกลางให้ความชื้นค่อยๆ ระเหยออกมา จนกลิ่นเห็ดเริ่มเด่นชัด จากนั้นใส่ไข่ที่เตรียมไว้กลับลงไปในกระทะ จุดสำคัญคือต้องเติมน้ำเดือดไม่ใช่น้ำเย็น เพราะน้ำร้อนจะช่วยดึงรสอูมามิของไข่และเห็ดออกมาได้เต็มที่ ใส่เต้าหู้และกุ้งสด ปิดฝาต้มให้เดือด ก่อนจะเติมผักใบเขียวตามชอบ ปรุงด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย เมื่อทุกอย่างเดือดเข้ากันดีให้โรยเก๋ากี้ลงไปเล็กน้อยเป็นขั้นตอนสุดท้าย นี่คือซุปที่เหมาะที่สุดสำหรับช่วงน้ำหนักคงที่ ความสดหวานของซุปจะชัดเจนจนแทบลืมไปว่านี่คืออาหารลดไขมัน เมนูที่ 2 สลัดกะหล่ำปลีสูตรอิ่มเบาแต่พลังแน่น ถ้าอยากมีเมนูคู่ใจในช่วงลดไขมัน จานนี้คือคำตอบ เริ่มจากกะหล่ำปลีผ่าครึ่งแล้วฉีกเป็นชิ้นขนาดพอดี นำไปลวกในน้ำเดือด ใส่น้ำมันเล็กน้อยเพื่อให้ผักมีสีเขียวสดใสและเนื้อกรอบนุ่ม ในอีกกระทะหนึ่ง เจียวไข่สองฟองให้ผิวนอกกรอบ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปคลุกเคล้ากับกะหล่ำปลี ราดด้วยน้ำสลัดสูตรเฉพาะที่ให้รสเปรี้ยว เค็ม หวานอย่างลงตัว คลุกให้ทุกส่วนเคลือบซอสอย่างทั่วถึง ผลลัพธ์คือสลัดชามใหญ่ที่อัดแน่นด้วยใยอาหาร ช่วยให้อิ่มนาน คุ้มแคลอรี่ และยังดีต่อระบบเผาผลาญ เมนูที่ 3 เห็ดเข็มทองผัดแห้งกลิ่นบาร์บีคิว ใครคิดว่าอาหารลดไขมันต้องจืดชืด เมนูนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณ เริ่มจากล้างเห็ดเข็มทองให้สะอาด แล้วซับน้ำออกให้แห้ง
เพื่อให้ผัดแล้วไม่แฉะ
ฉีดน้ำมันเล็กน้อยลงกระทะ เจียวไข่สองฟองให้สุกแล้วตักพักไว้ ใช้กระทะใบเดิมใส่เห็ดเข็มทองลงไป ผัดด้วยไฟกลางค่อนอ่อน ค่อยๆ ไล่น้ำออกจากตัวเห็ด จนเนื้อเริ่มแน่นและกลิ่นหอมขึ้น ใส่ไข่กลับลงไป โรยผงปรุงรสบาร์บีคิวเพียงเล็กน้อย ก่อนยกออกจากเตา เติมต้นหอมซอยเพื่อเพิ่มมิติของกลิ่นและรส รสชาติที่ได้แทบไม่ต่างจากเห็ดย่างในร้านปิ้งย่าง แต่แคลอรี่ต่ำ อิ่มสบาย และช่วยคลายความอยากของทอดได้ดี